โอเคครับก็กลับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับผมเดียร์ manosuk เช่นเคยนะครับ วันนี้ครับก็จะมาอยู่เกมไหมครับเอาชีวิตรอดอยู่ในเขาวงกตนะครับ เข้าไป ผจญภัยอยู่ในเขาวงกตนะครับท่านผู้ชม ก็ไปดูคลิปนะครับฝากติดตามกดไลค์ด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็ไปดูกันเลยนะครับนี่นะครับผมก็จะเดินเข้าไปนะครับ นี่ครับมีสิ่งกีดขวางมากมายนะครับท่านผู้ชม เข้าไปเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ครับเข้าไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ จะมีสิ่งกีดขวางอะไรบ้างครับ อยากมีด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเข้าไปครับเข้าไป ทางตันครับท่านผู้ชม ทางตันมีไก่ด้วยครับ นี่ครับไปครับไปไป ทางตันครับทางตันทางตันนี่ครับ นี่ครับทางตันครับไปครับไปไปไปเลยครับไป ไปเลยครับท่านผู้ชมไปไปไป นี่ครับไปแล้วครับไปแล้วแล้วไปครับไป ไปครับไปครับท่านผู้ชม เดินหาทางออกครับท่านผู้ชม นี่ครับไปครับไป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  นี่ครับ ใกล้จะเจอทางออกแล้วครับท่านผู้ชม ไปสักครั้งครับ เดินครับเดินไป มีเนื้อซอมบี้เนื้อซอมบี้ด้วยนะครับ ไปครับท่านผู้ชมไปครับไป ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย <laughs> เกือบเลยครับเกือบเลย นี่จะไม่ทางออกไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไปครับไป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  ไปเลย go go มีไข่ไก่ด้วยครับท่านผู้ชมเอาไข่ไก่ก่อน นี่ครับท่านผู้ชมไปแล้วครับ จะมีเสียง มากไหมครับท่านผู้ชม ว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายครับ นี่ครับไปครับ เข้าเขา ครับก็จะเจอทางออกแล้วครับท่านผู้ชม อีกข้างหน้าเย้เจอทางออกแล้วครับท่านผู้ชม